มาค่ะเพิ่นกำลังหาแนวกินให้แขกบัดเนี่ยแนวกินเขามีหยังเนี่ยไปเบิ่งเด้อมื้อนี้ค่ะ แม่ครัวลูกเกดนะคะโอ้เพิ่นตักใกล้สิแล้วละค่อยๆค่อยๆตะมา มีแกงเผ็ดอันนี้ผัดผัก อันนี้ลาบเนาะ อันนั้นอะไรคะมาดูด้านนี้ อู้ ยำเผ็ดจี๊ดจ๊าดดีมากเลยล่ะเนี่ย อันนี้น้ำข้าวปุ้น กับข้าวปุ้นก็คือเหมือกนะ ไม่ได้คนเนี่ย คุณพี่จัดผักเหรอ ผักกาดหินน้อย แม่หาจองมาก่อน อ๋อเหรอ คุณดูพี่ลูกเกดละเฮ็ดนี่เนี่ย โอ้คุณดิถ้าเธอมาตักนี้ เอาหญิงว่าพื้นคนให้ฟังแน่ฉันกำลังอ่านวิดีโออยู่
อันนั้นสาวแบมนั่นนะนมใหญ่
เอา <laughs> อันนี้เขาว่าพื้นกับหัวเสย
อันนี้ก็เราเอาเพื่อนเจอเนี่ย
เออ
ปลอมปลอมถ้าแบบนี้ปลอมบ่แท้นี่
เอาน้ำแกงสาดไหมเธอ ตาไปเบิ้งแขกพุ่นค่ะหาไปโตเอาโทรศัพท์อยู่พุ่นล่ะ ยังไม่อยากยังดอกเศร้าอยู่ แม่ลาบอร่อยไหมตักแล้วชิมเฮ้ยชิมก่อนตักไหม แต่ว่าพี่ลูกเกดเฮ็ดแซ่บหมดอยู่ดอกเนาะเอ้ยฝนจะว่าปะ มีแตะพูงามเด้อค่ะทีมงานเพิ่นนี่ล่ะทีมงานนี่ล่ะ บางคนก็ใส่สุดใหม่สุดสุดสวยก็มี มากินข้าวกินน้ำน้ำกันเรียนเชิญก็เรียนเชิญก้อนแขกคนนี้นี่ เอ้ยเรียนเชิญก้อนเจ้าภาพ เป็นญาติพี่น้องในครอบครัวนี่แหละค่ะ จริงไหมเฮ็ดซอยกัน คุณพี่กินข้าวหรือยัง ไม่ได้ยินอีก กินข้าวหรือยังคะ
ยังค่ะ
<laughs> โอ้จีบเหมือนละบ่า ขายดีแท้
ว่าเสริมห้าว่าคุณไม่ดีว่ะ
หมอลำยังไม่ได้เด้เนี่ย
โอ้ยหมอลำมัน
หมอลำไปซื้อเนื้อไม่เพิ่นจะ
จานพิเศษอยู่มันมีจานพิเศษ
โหล บ่ โอ้ฉันว่าแม่สำนักงานต้องแต่งไว้อยู่แล้วล่ะ
แม่สำนักงานต้องเลิศกว่านี้แล้วเนาะ
หมอลำน่ะ เออ แม่นอยู่ดอก อืมหมดพอดีค่ะ กินข้าวกินน้ำน้ำกันเด้อค่ะเด้อมาเด้อมากินข้าว มีแต่แนวแซ่บๆคุยลาบซีนกันเด้อพี่น้องเด้อเบิ่ง เอ้ยข้อยว่าสิบ่กินซั่นก้อยอะเด้อ มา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 เออน้ำกันพี่น้อง
นี่แน่แก้วนะ
แก้วยังหลังเด้อจ้าผู้ใดอยากกินหยังน่ะ
บอกเพิ่นสนะ
ไหนเพราะพี่ผู้ใดถามเลย อันนี้เขาประชุมกันแล้วว่ายังไม่เอาแก้วทุกคน
ไอ้เสงคือออกแล้วไอ้เสงหิวแล้ว
บ่แม่นเขาว่าเห็นนี่
เกี่ยวหนาวก่อนพูดนั่นว่าเอาแล้วเพื่อน
เราขาวจากโบกเนาะคุยลาบสิ่นเนาะ
จะเขา
มีต้มอยู่นี่เอาต้มมา
เอาต้มน้ำนะ
เอาไม่ยัง
เราต้ม
โอ้ นึกว่าไม่นานต้ม
ฉันว่าจะไปทัวร์ลาบ
โอ้ยบักเขือแก
ประกันหินนั่นประกันหิน
โอ้ยแม่กินข้าวกับอาหารอันนี้เหรอ
มีคนคนเดียวกินแบบนี้แม่
นี่แหละว่าจะบ่กินข้าวเศร้าเนี่ยมึง หิวมันเป็นลาบ
เสือหิวอ่ะ
มาเด้อพี่น้อง
เอาแล้วเบาหวานขึ้นแล้วทั้งนั้นเบาหวานขึ้นแล้ว
น้ำ
ลาบเสียบสิ
โอ้
โอ้คืออีเสียนเนี่ย พอมาละลงให้ลงให้ไหน เรามาโซ่สิวะ
เดี๋ยวไม่กินได้แก้วเปิดไม่ได้ดอก
ไม่ได้กินดอกเสากิน
ลาบตีเสีย น่ะนุ่มๆเนื้อน่ะ
พี่เสาเกียรได้ลาบน่ะ
ไอ้ไปเอาเนื้อ
เดี๋ยวไม่ได้กินแก้ว เปิดไม่ได้แล้วสั้นสั้น ไปเลยมาสั่นผักก่อน หนาวหนาว
เขาหยับอยู่ป่ะเนี่ย
อาใจมาจะไปเอิญมึงมากอดเอาหัวคนนั้นเป็นหนาวหนาว
อ๋อ
วันมามึง
ควงบ่หรือเงา
ผู้เดียววันไหนไซเอาเดี๋ยวซับซับแม่ซับ
กี่ขอหมูหมูนี่
เขาก็บอกหมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่
ยกขนมนะ
ที่หลัง โอ้มันได้โดนบัวเยอะสุดละ
เวลาคนมันใส่บาตรก็หลายมากเลย
สาวเขาทำเขาก็ยังสาว
น้ำมากับแตงโม
จ้า
กินข้าวอิ่มแล้วมันเนี่ยค่ะมากินข้าวต้ม
อีเซมึงกินเบาหวานมึงเป็นเบาหวานเด้อมึงกินหมกโม่หลายเด้อ
เอออีหลี
อ๋อน้องพอแก้ว
มันก็มีเสื้อแล้วดิ
มาก
แม่นนี่เป็น
แม่หากระโดด
<laughs>
มึงเฮ็ดหยัง
ข้อยหันไปพอดีข้อยเห็นสาวดีบ้ามมามอยู่กันกันเลยพวกนั้น กล้องข่อยงามอยู่นี่น่ะใสๆอะ ไม่เห็นข่าวพี่น้อง
ขอได้คน
เกี่ยวหยังเมื่อยหัวใจสลับเมีย
บรรยากาศหนาวหนาว บ้านมันยุหง น้องแบมก็สวยฮะ เออ
แกงแกงมีปะเปะอยู่แล้วค่ะนี่แกง
เนาะงามมั้ง
ยืนมันยังแต่กูกำลังกินตลอดเลย
<laughs>
เดี๋ยว อยู่แกงนี่ตัว
มึงเอา
บอเด้อค่ะ
เก็บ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 เดี๋ยวยังไงโต๊ะ
เฮ้ยเก็บโต๊ะกับพระเก็บดอกเก็บอันนี้ดอก เอาไปบุญไปไปน้ำมันน้ำกันเน็ตก้อยเหรอ เป็นบ่กินมันไม่ได้กินในดอกเต้า กินรถเด้อ
ห่านกูแล้วไปกินได้
พักเอาไปขั้นกุ้ง
หม้อเอาหม้อเลยไหม
เออน่าจะเอาหมอไหม
มีมีหม้อของโอ้
ปัญญาเมาสิค้นหาอยู่
ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าหมอมันติด
ทอนไปก่อน
ทอนทอนมาหากันคือ
มาหากัน
พูดนะเขานายบอกกันไปกลางพูดอีกนะท่าน
ไว้แล้วกัน
เมียนใส่กันเมียนใส่กัน
ซอยกันเพราะว่าบ่มีงานเจ้าภาพเลยค่ะ เป็นงานนั่นมาซอยกัน
ก็อีกก็ต้องเก็บนี่เนาะเก็บเลยบอก
หมอลำมา
บ่หมอลำวิทย์ตันไปส่งพระ
โอ้ยแหล่ เห็นไอ้แหล่เขาว่าหมอลำกันมาเนี่ย น่าขอเสียดายเลยคนนี้
เอาไปอุ่นเอาไปอุ่น
มาเอาถาดไหม เอาไปไหน
ไปครับเก็บไปเก็บไป
เอาตัวไว้ยังสี่แล้วพี่น้อง
เอาไปเส้นเหรอเส้นไม่เชื่อ
เรียบร้อย อันเดียวกัน ออกไปแม่อุ่นก้อนเฮา อันไหนที่ว่าว่านั่น สดไปสดมาสดมาสดไปอยู่นี่
จะได้ยับอยู่นะ
เออหยับก็หยับ
ไอ้ ไอ้เวียดจะได้ยับอยู่นะ
โลดนี้สาว มันจะไม่เก็บออกไปอีกแล้วเนี่ย
โดย
เอาไปตัวเดียว ทอดมาตัวเดียววะ
นอนไว้เสียดาย เมื่อกันหิวกับสดน้ำมือนะ ซื้อแล้วกินนะ
เนี่ยพี่มอนมาแล้ว ออนพี่มอนมา นะพี่มอนมาน่ะ เนี่ยเดี๋ยวอยู่ปากกล้วยนะ
เก็บของซอยเพิ่นมันบ่มีผู้ใดหลายดอกพี่น้องแบบว่าเพิ่นเป็นงาน งานหยังก่อน งานตุ่มโหมซื่อๆเนาะเพิ่นเฮ็ดสามปีละ หมวดสาวเฉิ่มก็เป็นหมู่เป็นพวกกันค่ะกินเล่นอยู่นำกันนี่ล่ะก็เลยมาซอยกันซอยงานเพิ่น
เนี่ยเนี่ยมาต่อย เทใส่กันมันสิหล่นได้อีก
เอาไปเป็นบางส่วนมาเฮ้อก็ยุ่มลงสิตะเบิง
มันจะหล่นบ่ โอ้ยเกือบ
<laughs> ไปหยัง เออ <laughs> ได้มองแท้ ตากแดดเนาะ เอาล่ะเด้อพี่น้องสาวเฉิ่มก็สิเอาไว้ส่ำนี้ล่ะมื้อนี้ก็สิมาซอยกันซอยงานเพิ่นก็แล้วแล้วก็สิ นี่ล่ะ มื้อวานนี้ก็ให้นายหัวดำมาเก็บเอ่อตั้งตอกตั้งเต็นท์ซอยเพิ่นนี่ บ้านเลขที่สี่สามแปดเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืม หามาเบิ่งหมอลำนำกันหมอลำกำลังตั้งฮ้าน เพิ่นหาแนวกินไปให้หมอลำอยู่ตอนนั้น เอออยู่พี่อุ่นดี เป็นตาสาวเกเล่นสไลเดอร์ดีเนาะนี่เนาะปะเนี่ย
เอานั่นกันอยู่ข้างสไลเดอร์
เออ พี่หมอน่ะมันไปซื้อเนื้ออยู่ซอยจุเนาะ
เอาตัวไว้ตั้งอยู่ตัว
เออเขาสิตั้งกลางแดดก็ได้ดิเนี่ย
ตั้งกลางแดดเลย
แม่นละไอ้ใส
เอาว่าตัวมาให้
เอาโต๊ะนึงน่ะ เออ ฮ้อนเขาก็ย้ายหนีตาเตะหามใส่ไอ้ใสเนี่ยโต๊ะนึง
ตัวตัวมาให้
คุณไอ้ใสเอาโต๊ะสุดท้ายนั่นน่ะน่ะน่ะ เอาแค่นี้แหละเด้อปะเนี่ยพี่น้อง โอ้ยหนาว ขอสิตากแดดเยอะพี่ล่ะหนูกินข้าวกับบักแตงหมู สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะการงานจังสิบ่ได้แบบอิหยังก็เว้าบ่ออกได้อยู่กับหมู่
กำลังอันให้ในบอมไปซื้อ